กบหน่อยทุกคนกบหน่อย เอฟซีเห็นอยู่บ่นี่นี่นี่ตัวแรกแหกมานกบหน้าบ้านเฮานี่ คน ปูหน้าบ้านเฮานี่ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา พักเพียเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้วะ แม่ พักเพีย
พักเวน
มันบ่แม่น
เน่เน่
แน่บ่เนี่ย นี่ นี่ แม่งานนะแม่ มันเป็นแบบนี้เลยทุกคน บู บู กวดเอาไป ข้าวมัน ห้อยหน่อยๆลายว่ะ ห้อยที่ลูกมันนั่นน่ะ งมเอาได้ทุกคน สองหน่วยเสลีกันนะ สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับค่ะสู่สองสวัสดีคือเก่าเลยทุกคน ตอนนี้เฮากำลังสิย่างไปหน้าเนาะพี่น้อง เฮาก็เลย เห็นกบน้อยพี่น้องก็เลยสิเลาะหากบน้อยไปพอดีไอ้สิมาซื้อสวิงแต่ว่าก็จะเฮ็ดตัวไม้ให้แล้วก็จะเลยให้ตัวนี้มาใส่ก่อนเนาะ มาทุกคนสดิมเห็นแล้วกบนี่นะ เห็นป่ะ เห็นบ่แม่เบิ่งดู
เอ๊ะ
กบน้อยทุกคนกบน้อย เอฟซีเห็นอยู่บ่นี่นี่นี่ สดิมกัดสิบ่รอซาเด้อ
งมเอาแล้วเอาสวิงน่ะกวบนี่แม่
โอ้ยคุบเอาแบบนี้
โอ้ยกวบเอามันไหลเลย
กวบอันนี้เลยบ่
อืมกวบเลยลงเลย บูตัวนั้นดิเอาไว้แน่เอาไว้
เออ นี่ทุกคน
อืมเอาไว้
นี่นี่ได้เลยทุกคนหนึ่งตัว
เดี๋ยว
อ่ากบหน่อยกำลังซ้ำหนีได้พี่น้อง
ไปเอาไว้ตัวนั้น
สิใส่เบ็ดกบกันเด้อ เออแสดงว่าแถวนี้มีได้ไหมนี่พี่น้อง
เอาเลย
หนึ่งตัวได้ทุกคน กบหน่อยฮัดฮัดจับกบหน่อยตามกบเขา
ผลตัวนั้นมันแรง
เออเออให้สิไป
เลาะเลาะหาน่ะ
นี่ทุกคนตัวแรกแหกมานกบหน้าบ้านเฮานี่ ว่าหันขึ้นได้ยินเสียงตัวอยู่
เดี๋ยวมันตัวนั่นนี่มาเบิ่งย่างมา มาก่อน มันโตนวางได้ปะ เอ๊ะ พูนไปพูนได้เด้อ แม่นบ่กบน่ะบ่แม่นอันปลาซิว
นั่นไง
โอ้คำกบมันก็สะกว่านี้ ไปต่อหา
เดี๋ยวหาเขาก็จะหากระดานน้ำลังนี่
เสียเสีย เสีย เอานะแม่ จือบอนมันลงได้ งมมาโลดบอนมันลงน่ะ แม่นบ่แม่นมันสัตว์ไปพุ่นแล้วบ่
เดี๋ยว
นี่ เดี๋ยวบ่ต้องจือหมองมันมันบุ สนน่ะ
อืม
อืมเท่าเนี่ย
ไอ้เรื่องตัวนั้นก็คุบกุ๊บ
ธรรมดามันอยู่ในกกเขาอะไรล่ะ เขาว่า กกเขาเขียว
นี่นี่
ฮะ
เห็นน้องปูมาเอาน้องปูกัน อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้ปู
เอาเลยไหม
ปูตัวแบบง่ายเลยทุกคน ปูนาบ้านเฮาอันนี้ อู้กับปูงามใหญ่เอาไปจี เดี๋ยวทุกคน ปูนาขาเก ปูนางามใหญ่
ลาบใส่
นี่ไง หวานบุ้งบุ้ง
โอ้
แต่ว่าน้ำมันนี่ น้ำมัน
เมื่อกี้หน่อยแล้วใส่ปุ๋ยเลย เนาะ พ่ายเอาหน่ะแม่น่ะ
ป้าไม่เรื่องเหยียบหอย คือบ่เหยียบกบ ว่าเหยียบหอยพี่น้อง
เหยียบเอาหอยว่าจะ
งมหอยคอยอาย ป้าเขาเขาเจ้างามดิทุกคน
เอาแล้วจะเอาอันปุ้ยมา เอามันเก่ง
เขาเขาเจ้างามเนาะแถวนี้ก็ดีเนาะ พี่น้องสดิมสีเอาเท่าเนาะ น้องหน้าเพื่อนไหม
น้องหน้าลูกกองสิน
น้องหน้าเป็นยังคงสิน ทุกคน
มีน้องหลายเจ้าน้องไม่เฒ่านะ
อันน่ะ เลยทุกคนเห็นแหละเท่านะ ไอ้เจ้าค้าพี่แม่นั่น เขาจะเอาใส่แต่ว่าสดิมเห็นในนี่เนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งกับแม่เท่ามันเป็นแบบนี้
อืมอืม
มันอยู่แบบนี้บ่
อืม
น้ำบนเลิกกันได้บ่ เราก็สิคอยเยี่ยมเยียนเอาสวิง อันนี้เนาะ เอามือเกี่ยวๆเอาเลยทุกคน เห็นไหมเบิ่งกับแม่ เห็นอยู่บ่
เออเห็น
เรือ อันนี้
อ่ะเศร้าเศร้าสวิงเลย
นี่ เอากับเกี่ยวเกี่ยวเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย ซาซาสวิง มือเกี่ยวเกี่ยว
เหงื่อจะเอาละ
เด้ ทุกคน มาเริ่มเอาเท่าน้ำกันได้ทุกคน เออมันอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องบางคนก็เอิญซาลายน้ำจืดบางคนก็เอิญเท่านั่น มันเป็นแผ่นอยู่แบบนี้เลย ดี
เส้นยาวเนาะ
ฉันยาวงามเลยทุกคน อู้ นะ
อืม
เป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่
อืมป่า บุมบับบุมบับ
เด้มา
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเอาเท่าน้ำสะดีมเด้อทุกคน เอาเท่าเอาเท่า สะดีมซื้อไอ้อยู่ในตลาดนะเขาจะเท่าบันดุงหวะได้ไหม ที่อยู่ตลาดนะ ที่เขาไปเขาซื้อมาตอนนั้น ตอนนี้มาเอาจากน้องโดยตรงเลยทุกคน
งมเอาหอยนำเด้อ
ไปซื้องมเอาหอยน้ำทุกคน ไปซื้อเอาเท่าเอาหอย เท่าสาหร่ายน้ำจืด ขวดขวดขวด
กวดใส่สวิงโลดบ่ได้บ่
เนี่ย
เออเอาสวิงใส่แล้วก็เอากวดเท่าเลย
โอ้แบบ
เออเห็นนั่นแหละ
โอ้มันบ่อันนี้ว่ะ มันบ่คือที่มันเป็นกวนเลย อันนี้มันมันอยู่ตามพวกหญ้าเลยไหม ต้องคอยวิ่นเวียนเอา มันอยู่ตามหญ้าทุกคน
เอามือกิ่วกิ่วแล้ว
รู้ไหมมันงานนะแม่ฟังกับแม่เนี่ยเป็นแพนแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
มันเส้นยาว
เราเสียงยาวๆเลยทุกคนเนี่ย วู้
เข้า
เออมันมีได้ทอ เนี่ย มีซื้อมาได้ อืม แต่จักปัดหนึ่งก็เอานะพี่น้องลาบร้านบ่เสีย ลาบไม่หนึ่ง เด้แม่คือเพี้ยนนะแม่ประกอบกันนี่ มันอยู่นั่นเด้อืมงามนะ ทุกคน อืมอืมเนี่ย จับอยู่ตามนี้เลย อืม นี่ อู้แม่งามนะแม่ แม่เป็นแบบนี้เลยทุกคน งามแห้งว่ะ
เห็นบ่วางเป็นหน้าเนี่ย
ยังมาลงแถวหนับที่เล็กๆจักหน่อยเด้อเพิ่น โอ้
มือกล่องมือลงเด้ออย่า
อ่ะ มันก่อนมาลงก่อน ว้าแม่ แม่
เอองาม
เห็นป่ะ
เห็นอยู่
มือกล่องเขาว่าเบอร์ลงเด้อพี่น้อง ไอ้ มือกล่องบนลุยแห้งเลยพี่น้องประกาศหับสมัครมือกล่องใหม่เด้อ ป้าตัวนี้งามว่ะสีนะ
สีออกขาวๆอ่ะ
สีออกเขียวอ่อน ขี้ออกขี้อ่อน
เอาแล้วก็งุ้มเอาเอาหัวจูบไปใส่กำนั่ง ให้ลงบ่
บนลงก็ได้
เยอะ
นี่สิลงลงมาก็ได้
ว่ามันเจ๋งเฮ็ดอะจ้ะ
เมื่อกองหย่อนหย่อนโทรศัพท์เจ๋งได้ว่ามันหย่อนได้ไหมน้อง เดี๋ยวทุกคน น่าคือเป็นเงาไปเนาะเดี๋ยว นี่
สีขาวๆเหลืองๆเด็
เดี๋ยวทุกคนทางนี้เออ นี่ เดี๋ยวมันอยู่อันเนี้ย พักเพียเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้วะ แม่ พักเพีย
พักเวน
มันใบแมน
เน่เน่
แน่บ่พี่น้อง เสียแม่มีเรื่องเบิ่งเด้อ มีเรื่องก็ลองเอาพี่น้องเพิ่นเพิ่นหยัดกองตกน้ำแล้ว ตากล่องอันนี้มาเนี่ย บัดนี้ก็เลยว่าให้สดีมาถือกล่อง
มันมีขี้เหงื่อหลายว่าแถวนี้
ไม่แค่เหงื่อเลย
นี่มาเอาวางสิ
โอเค
เรียบมากเลย
เสีย
เออเออ
เสีย
ระวังเหยียบน้ำด้วยแถวนี้เข้าใจไหมไป
อู้หู
อู้มาไว้
อย่า
ว่าวางนี่ก็พอ
เดี๋ยวเสีย เอฟ ซี เบิ่ง
เออมาเบิ่งเป็นแทนอยู่
เป้าทุกคนพัก
ไปเรียนนะ
แม่พักไปเกาะ แน่เหรอ
แม่แม่เด้
พี่น้องแน่บ่นี่คืองามแต่ ป้าทุกคนในแม่มันเป็นหน้าแม่มาแน่มึงดู
อืม
แม่เบิ่งก่อน ลายๆนะทางลุมนะโอ้
เอ้ยขี้เหงื่ออย่าเอาเลย
เด้เขาก็เอา เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเขาก็ยังสิไปเหลืออยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งที่คนนี้ก่อน ค่อยๆเอาเนี่ย เอาหอยกันมานะ นี่ เดี๋ยว รีบเอาให้มันขี้เหงื่อปันใดนะ งามนั่นแหละเนาะ ฮัลโหลฮะพากันอาหารอยู่แถวถึงแต่มันอยู่หลุมนี่ ลาย เขาก็ไปเลือกขี้เหงื่อขี้เหงื่อออก เขาก็ไปขัวได้พี่น้องไปขัวซุปได้มันเป็นสิกินดิบได้ กินดิบก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย โอ้งามๆนะ แค่นี้ฟังนะแม่ บู บู เดี๋ยวขี้เหงื่อออกขี้เหงื่อออก ผักเลยว่ะ ผักอะไรทุกคนเอาเท่าเอาเท่า เมื่อกล่องจะไปดีได้อพี่น้องกล่องตกนะ ไม่ได้ออกอากาศทิพย์ กล่องตกนะใช่ มันจับอยู่ในกกอันนี้มันเด้โอ้งามนะ จับอยู่ในกกแหน่ โอ้งามงาม ไปกินหอดอดีตบ้านเฮานะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบะหลับเท่า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส DREAM กับ มีเหลืองตากล้องให้ด้วยทุกคน เดี๋ยวมีกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไป
เด้
เรื่องสิเอา มันเป็นเน่าเท่าเขียวๆแบบนี้ เฮาก็กวาดเอากวาดเอา กวาดเอาเลยทุกคน กวาดเอาไป ได้จักปั่นหนึ่งกับพ่อนะทุกคน
เบิ่งเด้อหอย
แล้วก็สิงมหอยบัดนี้
อือหอย
งมเอาหอย
มันก็ใส่ละข้าวอี สิตึกสะดุ้งเอาปลานั่น
อืมอืมอืม พี่น้องตอนนี้เท่าเท่ากันนี้เนาะ เท่ากับสิปั่น ปั้นน้ำออกก่อน เอาปั่นหนึ่งกับพ่อพี่น้องกินร้านบ่แสบเพราะว่าสิใส่ พวกปลาขอปลาเครือหมักหั่นหมักหนีอยู่นี่ทุกคน เดี๋ยวแม่ข้าวหั่น เคี้ยวง่ายๆ พี่น้องได้เท่าแล้วกับสิงมเอาห้อยกันได้ทุกคน มันมีตามกกเขาอันนี้ที่นี่บ่ล่ะแม่แม่เรือ ห้อยโอ้ได้แล้วพี่น้อง นี่
หอยสลิอย่าเอาเด้อ
ห้อยจูบ ฮักกระจูบอู้ ฮักกระจูบก็ฮักกระจูบ อืมเอาห้อยกันนะทุกคน
แน่เบิ่งดูนี่เจหน้านี่บ่ไม่ทัก หน้า ตัวนี้เด้อบ่มีเนาะ
ห้อยห้อยห้อย ไม่ใช่ดิ ข้าวมันกิน
ก็มันเลย มันจะกินข้าวโอเลย
เรื่องไหมคะ
เด้ น่ารูปเลยพี่น้อง บ่มีหญ้าดอกพี่ บ่มีหญ้าบ่มีหญ้า ป้าโต ได้หายมุ่น หญ้ามีอยู่บ่เด้อ
ขอหน้าลุก ขอหน้าลุกมีเรื่องให้ทุกคน
งามอยู่เนาะ ได้หายนี่ก็ได้
ไม่นึกหนาแล้ว งานฟังตลอด โอเคโอ้
อู้หนายังหลายบ่ต้องห่วง หนายังหลายพี่น้องเอ้ยนะ ยังเพียงหนาแข็งมันเนาะเด้อ
นี่มันร้ายให้ตะกาศ
อันนั้นแหละเพราะว่าว่า ให้โลกแถวนี้แหละเพราะมันแนมเห็น
หอดเถียงหน้าเฮาแบบว่าทุกคน ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาดธานีเมืองไทยแดนดินถิ่นสตอฟ้าใหญ่แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจคนคอยว่าเว เอาเสียงหนุกหนูปุกปีกทุกคน ห้องห้องแข่งกับเสียงหนุกหนูป้าบรรยากาศดีๆ ปัว หนุกหนูปุกปีกห้องแข่งกับสดี อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแล้วทุกคน พี่น้องหลังจากเอาเท่ามาแล้วก็สิมางมหอยกันได้ทุกคน ใส่ลาบเท่า ใส่ใส่ลาบเท่า
งมมันแหละ
อุ้ย
ระวังมันบาดเด้อ
เพราะเป็นหอยกับกี่ไว้
หอยกี่บ่เอาได้
มื้อหน้าเอาไปพัดก่อนพี่น้องมีหอยกับกี่ลายได้ บ่อยากได้มางมเอาเด้อ แต่ว่าเฮาสิเอาหอย จะลูบจุบจุบจะลูบจุบจุบ น่าจะเห็นหอย หอยขึ้นจ่อยแล้ว
หอยน้องตัวนี้มันบ่พี่คือน้องน่ะน้องห้องเปียงพุ่นหอยพี่ หน่วยหน่วยกับยายทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนมันจับอยู่ในอันนี้ จับอยู่ใน น้ำเตย หอยเล็บมา ไม้จะไปใช่ไหมแม่ ไม้อะไรไปแล้ว ปีนี้ไม่ไม้อะไร
งมบนต้นไม้
ป้าเลยแม่นี่แต่ลูกมัน
เอาลงรวมแล้วลูกมัน
เด้ ต้องก่อน
มันหากับไข่เหรอเนาะ
เนี่ย เนี่ยลูกห้อยลายเลยทุกคนอ้าวอยู่บนหน่อยหน่อยฉัน
อืม เอาแต่หน่วยน้อยตัวมันกลาง
หน่อยหน่อยลายกับอันน่ะ
ในกกไม้ได้เดี๋ยวมันมีตัวงมหลุมมันบ่มีนะ
บู้แม่
เอาขึ้นไว้แล้ว
ไปเฮ็ดพืช
ไว้เฮ็ดพื้นนะ
ผักเกษตรก็มีนะทุกคน แต่ว่ากกเดียวเฮาให้มันออกแม่ไปลูกใช่ไหม เอาอยู่แม่ห้อยเสิร์ช
อืม
เด้
เอาละ
สองหน่วยเสลีกันนะ ไปใส่กระเสียคือกัน ให้เนาะ ทุกคน หอยสลิก็ใส่
มื้อนี้ส DREAM ก็ออกมานาคือเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวเรากำลังงามเนาะพากันมาเอาอาหารบ้านเราเนาะอันก็คือเทาสิเอามาลาบพี่น้องบ้านส DREAM เอิ้นเทาบ้านทุกคนเอิ้นหยังคอมเมนต์บอกให้เด้อสาหร่ายน้ำจืด